เป็นวิธีที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ดีที่สุด มาตรฐานและมีความบริสุทธิ์สูงสุด ให้ผลผลิตสูงสุด ส่งเสริมให้ชาวนาเนี่ยปรับเปลี่ยนวิธีปลูกจากการหว่านน้ำตม มาเป็นการปลูกด้วยวิธีปักดำโดยเครื่องจักร อยากจะช่วยเป็นอีกแรงหนึ่งที่จะมาผลิตเมล็ดพันธุ์ให้ชาวนาเนี่ยได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฟาร์มกูรูสู่เส้นทางอาชีพกับปุ๋ยไข่มุก จะนำทุกคนมารู้จักกับกูรูผู้บุกเบิกในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวภายใต้ชื่อเมล็ดพันธุ์ข้าวเฮียใช้ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเฮียใช้จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจากกรมการข้าว และที่สำคัญค่ะ ก็ได้รับมาตรฐาน GAP ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วย ไปทำความรู้จักกับกูรูผู้ขับเคลื่อนและบุกเบิกเมล็ดพันธุ์ข้าวเฮียใช้ด้วยกันเลยค่ะ
ผมนิทัศน์เจริญธรรมรักษา ผู้ก่อตั้งศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทย แล้วก็เป็นผู้ที่ริเริ่มในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ภายใต้เครื่องหมายการค้าเฮียใช้เมล็ดพันธุ์ หัวใจในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ทีมงานของเราจะต้องสร้างระบบในการผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มีมาตรฐานนะครับ โดยเฉพาะการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการสร้างระบบส่งเสริมให้ชาวนาเนี่ยปรับเปลี่ยนวิธีปลูกจากการหว่านน้ำตม มาเป็นการปลูกด้วยวิธีปักดำโดยเครื่องจักร ซึ่งเครื่องจักรเนี่ยจะทำงานมีประสิทธิภาพควบคุมคุณภาพได้ทุกขั้นตอน ทีมงานนาเฮียใช้นะครับ เรามีชาวนาที่เป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ประมาณ 230 ครอบครัว โดยพื้นที่ทั้งหมดครอบคลุมประมาณ 8,000 ไร่จำนวนชนิดพันธุ์ 10 กว่าชนิดพันธุ์นะครับที่เราจะวางแผนเพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีปริมาณเพียงพอนะครับและมีคุณภาพที่ดีที่สุดตรงตามความต้องการของเกษตรกร ตลอดเส้นทาง 27 ปีในการผลิตเมล็ดพันธุ์ของทีมงานเมล็ดพันธุ์ข้าวเฮียใช้นะครับ วันนี้เราพูดได้เต็มปากแล้วครับว่าเราเดินทางมาถึงเป้าหมายแล้วครับ เราได้ทำให้คุณภาพของเมล็ดพันธุ์ข้าวดีขึ้น จนเป็นที่ยอมรับของชาวนาตามสโลแกนของเราก็คือเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีเพื่อเกษตรกรไทยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณนิทัศน์นะคะ
ครับผม
แรงบันดาลใจมันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมถึงมาขับเคลื่อนบริษัทนาเฮียใช้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ยุคอากงอาม่าผมเนี่ยครับก็เป็นคนจีนที่อพยพมาจากประเทศจีนมาใหม่ๆก็มาทำอาชีพหาบของแลกข้าวเปลือกจากรุ่นพ่อผมก็คือเฮียใช้เนี่ยผมโตขึ้นเป็นหนุ่มก็เริ่มมาช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรับซื้อข้าวเปลือกซึ่งผมรู้สึกว่า
ค่ะ
เมล็ดพันธุ์ที่ชาวนาเก็บไว้ใช้เองเนี่ยผมมองว่าคุณภาพมันยังไม่ดีพออยากจะช่วยเป็นอีกแรงหนึ่งที่จะมาผลิตเมล็ดพันธุ์ให้ชาวนาเนี่ยได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นที่มาจุดเริ่มต้นนะครับก็เลยขอคุณพ่อเปลี่ยนอาชีพตั้งแต่ปี 2540 จนถึงวันนี้นับเวลาแล้วก็ได้ 27 ปีนะครับ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เรียกว่ากล้าแผ่นค่ะ กล้าของเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี เบื้องหลังและขั้นตอนกว่าจะมาเป็นกล้าแผ่นเขาทำกันยังไง ตามคุณนิทัศน์ไปดูพร้อมๆกันค่ะ ขั้นตอนที่เราเห็นอยู่ด้านหลังค่ะ
คือขั้นตอนการผลิตกล้าแผ่นเลยขั้นตอนแรกเนี่ยนำวัสดุเพาะเนี่ยมาโรยใส่ถาดก่อนที่จะโรยเมล็ดพันธุ์ต้องแช่น้ำ1วันกับ1คืนนะครับแล้วก็ต้องบ่มไว้อีก1วันกับ1คืนเพื่อให้เขาผลิตา
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะ
แล้วหัวใจของการเพาะกล้าก็คือวัสดุเพาะ
ค่ะ
ครับวัสดุเพาะของเราเนี่ยเราจะใช้ทั้งดินแกลบเก่าและขี้เถ้าดำ
ค่ะ
3ส่วนเนี่ยมาผสมในอัตราส่วนที่เหมาะสม
ค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นวัสดุรองเพื่อจะโรยเมล็ดพันธุ์ลงไปในอัตรา2.5 ขีดต่อ1ถาดแล้วก็กบหน้า
ค่ะ
หลังจากนั้นจะบ่มในโรงเรือนเนี่ยประมาณอีก 24 ชั่วโมง
โอ้ต้องบ่มอีกครั้ง
ใช่ครับบ่มเพื่อให้รากเนี่ยแทงออกจากเมล็ดแล้วจับวัสดุเพาะก่อนที่เราจะเอาไปลงในแปลงเพราะถ้าเราไปลงเลยเนี่ยอากาศที่แห้งเกินไปน้ำที่เราลดน้อยเกินไปอาจจะทำให้รากเนี่ยไม่สามารถที่จะแทงไปจับวัสดุเพาะได้ หลังจากที่เราบ่มไว้1คืนนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะมาอนุบาลในแปลงกล้าซึ่งพื้นที่เราทั้งหมดเนี่ยเรามีประมาณ30
ค่ะ
ไร่
ค่ะ
1 ไร่จะวางได้ประมาณ 6,000 ถาด นะครับพอมาวางเสร็จแล้วเราจะคุมสแลนไว้5วัน
อ๋อ อ๋อ
นะครับพอเปิดสแลน5วันเนี่ยนะครับเราก็จะดูเรื่องโรคและแมลง
ค่ะ
ถ้ามีโรคและแมลงเราก็ต้องกำจัดนะครับสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งคือจะต้องมีคลองส่งและคลองทิ้งเราจะไม่ยอมให้รากของกล้าเนี่ยแช่น้ำเป็นเวลานานเราจึงใช้วิธีการรดน้ำแบบสเปรย์น้ำข้างบนนะครับไม่ขังน้ำไว้นะครับก็จะปล่อยน้ำให้แห้งลงไปในคลองระบายเพราะว่าถ้าเราขังน้ำไปแล้วรากของกล้าอาจจะเสียหายจากเชื้อราได้นะครับเพราะว่ารากยังอ่อนไหวต่อโรคหลังจากนั้นเนี่ยกล้าได้ความยาว 15 เซนติเมตรก็จะเป็นความสูงที่เหมาะสมในการปักดำมากที่สุด
ค่ะ
ถ้านับอายุก็จากวันโรยเมล็ดใส่ถาดเนี่ยประมาณ 12-15 วัน
อ๋อ
หลังจากนั้นก็สามารถที่จะม้วนแล้วก็บรรทุกไปยังแปลงเกษตรกร แปลงสมาชิก
ค่ะ
เพื่อให้สมาชิกได้ปักดำกับทีมปักดำของเรา
อ๋อ
สมาชิกมีหน้าที่แค่มาลงคิว
ค่ะ
ว่าจะปลูกเมื่อไหร่จำนวนกี่ไร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพันธุ์เนี่ยผมก็ต้องช่วยกำหนดด้วย เพราะว่าเราจะต้องประเมินความต้องการของชาวนาว่าฤดูต่อไปเนี่ยชาวนาน่าจะปลูกพันธุ์ไหนมากที่สุด
โอ
เราก็ต้องวางแผนให้แม่นยำเพราะว่าถ้าเราไม่วางแผนปริมาณเนี่ยเราอาจจะล้มเหลวในการผลิตเมล็ดพันธุ์ได้
้ หลายคนคงสงสัยว่าเกิดอยากจะได้ต้นกล้าเมล็ดพันธุ์ดีจากของเฮียใช้ไปลองปลูกเลยเนี่ยจะมีโอกาสหรือไม่และทำได้อย่างไรคะ
ครับตอนนี้กำลังการผลิตของเรานะครับตอนนี้ปีละ2ล้านถาด
ค่ะ
1ล้านเนี่ยเป็นของสมาชิกอีก1 ล้านเป็นของเกษตรกรทั่วไปแต่มีข้อแม้ว่าผมจะต้องปลูกให้สมาชิกให้เสร็จก่อนแต่หลังจากสมาชิกพอแล้วหรือเราเพาะทันแล้วเนี่ยครับก็สามารถที่จะผลิตให้กับเกษตรกรที่สนใจที่จะอยากจะเปลี่ยนวิธีปลูกจากหว่านน้ำตมมาเป็นนาปักดำ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ มันมีข้อจำกัดไหมคะว่าจะต้องเป็นนาในเขตชลประทาน
ถ้าเกิดจะปักดำด้วยเครื่องจักรต้องเป็นนาในเขตชลประทานเท่านั้นมีชลประทานที่แน่นอนเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้วิธีปักดำแต่ถ้าชลประทานไม่แน่นอนเนี่ยผมก็เกรงว่าเขาจะล้มเหลวก็ต้องให้เขาประเมินเองนะครับ
ค่ะ ข้อดีของการปลูกข้าวด้วยวิธีการแบบใหม่ใช้วิธีปักดำด้วยระบบทันสมัยนี่
ครับอันดับแรกเป็นวิธีที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ดีที่สุดมาตรฐานและมีความบริสุทธิ์สูงสุด 2 ให้ผลผลิตสูงสุด 3 สามารถเปลี่ยนพันธุ์อื่นได้เพราะว่าถ้าเป็นนาหวานน้ำตมไม่สามารถเปลี่ยนพันธุ์อื่นได้ 4 คือสามารถป้องกันและกำจัดข้าวดีดและข้าววัชพืชที่ขึ้นทีหลังได้
หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในส่วนของกล้าข้าวแผ่นช่องทางแรกนะคะ ก็คือเดินทางมาที่ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือช่องทางของ Facebook Fanpage ของเรานะคะ เพจจำหน่ายกล้าแผ่นเฮียใช้
ที่นี่มีศูนย์วิจัยด้วย
ศูนย์วิจัยข้าวเฮียใช้นะครับ โดยที่ศูนย์วิจัยข้าวเนี่ยก็จะทำหน้าที่ 2 ด้านด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือวิจัยและพัฒนาพันธุ์เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงพันธุ์ใหม่ๆ ตามโจทย์ที่เราได้รับจากเกษตรกรผู้ส่งออกและก็ลงสี แล้วอีกหน้าที่หนึ่งก็คือเรามีการควบคุมคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ ก็จะทำหน้าที่วิเคราะห์คุณภาพเมล็ดพันธุ์ที่เราผลิต แล้วเมล็ดพันธุ์ที่เรารวบรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องถูกเก็บไว้ในห้องนี้ จนกว่าเราจะมั่นใจว่าเราจำหน่ายไปแล้วไม่มีปัญหาอะไรเพราะถ้าเกษตรกรบอกว่าซื้อไปแล้วเกิดความงอกไม่ได้หรือคุณภาพไม่ได้ผมจะมาวิเคราะห์ซ้ำให้เกษตรกรดูได้ก่อนที่จะส่งต่อเมล็ดพันธุ์ถึงมือเกษตรกรเราต้องมั่นใจแน่นอนว่าเมล็ดพันธุ์นี้ต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีจะได้ไปช่วยให้เกษตรกรเนี่ยให้ผลผลิตข้าวดีขึ้นนะครับแล้วก็ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวน้อยลง
แน่ใจ
สวัสดีครับ ผมพศวัฒน์ นฤมลครับ หัวหน้าทีมวิจัยปรับปรุงพันธุ์ศูนย์วิจัยข้าวเฮียชัยครับ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นคุณนิทัศน์บอกว่ามีโครงการและก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ข้าวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นเป้าหมายหลักที่พวกเรากำลังทำการพัฒนาพันธุ์กันอยู่ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นแปลงทดสอบการกระจายตัวของพันธุกรรมในช่วงรุ่นที่2ครับ ซึ่งเป็นเฟสแรกของการพัฒนาพันธุ์เรานะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นพันธุ์ของทางกรมการข้าว ส่วนแปลงนี้ก็เป็นแปลงของทางสวทชครับ แล้วเราก็ได้ความอนุเคราะห์จากทางมหาลัยเกษตรในเรื่องของเชื้อพันธุกรรมเรื่องพันธุ์ต่างๆ ให้เรานำมาเป็นเชื้อในการทำคู่ผสมของทางเรานะครับ วัตถุประสงค์ของการปรับปรุงพันธุ์เนี่ย
ค่ะ
เพื่อที่จะตอบโจทย์ห่วงโซ่การผลิตข้าวไทยทั้งหมดเลย
คาดว่างานพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ที่จะได้ข้อสรุปใช้เวลาอีกนานแค่ไหน
อย่างน้อยเนี่ย3 ปีในการทดสอบทั้งหมดเลย เรื่องของเสถียรภาพพันธุ์ด้วยไปปลูกที่ไหนก็ยังคงสภาพแบบนี้อยู่ ไม่ใช่แค่ปลูกที่เราสวยแค่ที่เราครับ ไปปลูกที่ไหนในประเทศไทยก็ดีทั้งหมดในเขตชลประทาน
ความสำเร็จของเมล็ดพันธุ์ข้าวเฮียใช้นะครับจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยนะครับถ้าเราไม่มีเกษตรกรที่ใส่ใจในการปลูกข้าวเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับชาวนาทุกคนเนี่ยสามารถเป็นชาวนาต้นแบบได้เลยนะครับเพราะว่ามีหัวก้าวหน้านะครับพร้อมที่จะปรับตัวรับเทคโนโลยีในการที่จะมาผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวผมขอยกตัวอย่างหนึ่งในสมาชิกของเรานะครับนายยิ่งอินสว่างนะครับทำนากับหลาน2คนแค่นั้นก็สามารถที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ทุกแปลงแล้วนะครับก็อยากให้เกษตรกรเนี่ยนำตัวอย่างนะครับของนายยิ่งเนี่ยไปใช้ในการทำนาเพื่อความสำเร็จของชาวนานะครับชาวนาจะได้มีกินมีใช้แล้วก็มีความร่ำรวยจากการทำนา
27 ปีของการมุ่งมั่นพัฒนาการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพมาตรฐาน ผ่านเครือข่ายการผลิตของสมาชิกที่มีความพร้อม 230 ครอบครัว คุณนิทัศน์เจริญธรรมรักษา คือกูรู ผู้สืบสาน รักษา ต่อยอด และส่งเสริม เพื่อให้เกิดเป็นทางเลือกใหม่ในวงการผลิตข้าวของชาวนาไทย ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งในคลิปหน้าจะนำสูตรลับจากต้นแบบของเครือข่ายผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเฮียใช้ มาเสนอให้ชม และเพื่อไม่ให้พลาดชมสาระที่เป็นประโยชน์ในคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน